หืม อะไรเนี่ย คุณไม่ได้เล่น Rank มาเป็นเวลานานอีก แปด วันจะทำให้ แอล พี ของคุณลด เออ ช่างมันก่อนแล้วกัน skin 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 ดู skin นั่นสิ Zac Zac โอ้โหยผมจะทำไงกับ อาร์ พี ที่เหลืออยู่เนี่ย เหลืออยู่ สองพัน กว่า อ่า โอ้ย เกมมาแล้วกดแป๊บ ยืนยัน ยืนยัน อ่า สีเหลืองแล้วกัน skin skin คือมันกดซื้อได้ตอนเลือกตัวได้ด้วยนะ แต่แบบแต่แบบว่าแบบคือผมมี skin แล้วไงหนึ่งตัวผมชอบมีแบบแค่หนึ่ง skin น่ะ เฮ้ยหนึ่งป่าเว้ย ฮัลโหลหนึ่งป่าคุณ ล็อกไม่ล็อกนี่ดูยังไง มันดูยังไงอันใหม่อะกูไม่ให้จบป่ะ โอ้โห โอ้โห ได้ครับผมดอก็ได้ จัดไป คือโมแบบพูดมากไงว่าแบบจะทรงจะซื้อไหมสกง skin ไม่ล็อกตัวสักที ขอแก้ตัวใหม่นะกัน รอ ห้า นาทีไปเดจริงๆการดอไม่ดีนะครับ ไม่แนะนำไม่แนะนำอย่าทำตาม ผมจะรีบเลือก Zac อย่างไวเลย กดล็อกด้วยครับ ยืนยันแล้วหนึ่งป่านะครับ กดล็อกแล้วครับ คนสองคนสามอืมมันมีคนไม่ยอม อ่ะ รอบนี้ได้เล่นแล้ว คือมันเป็นอะไรวะ วันนี้ที่ผมเล่นมีแต่คนแย่งเล่นป่า ที่ผมมาเล่น Zac ใน normal นี่ไม่ใช่อะไรครับ คือใน rank แม่งโดนแบนแทบทุกเกม เรียกได้ว่าไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดไม่ต้องเล่นไม่ต้องทำอะไรกับมันแล้วสำหรับ Zac เนี่ยเราก็เลยต้องมาเล่นใน normal นั่นแหละและอย่างก็คือตั้งแต่ปรับมาเนี่ย Zac ผมยังไม่ได้ทำคลิปเลยป่ะ ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าตัวเองลืมทำเฮ้ยเจอคน เจอคนเจอคน stun หน่อย stun stun เย็ดเข้ไปไหนอ่าแฟดเอออาอูอาอืออือแฟดกี่แฟดวะเมื่อกี้ดูไม่ทัน กด tab แป๊บทีมกูแฟดกี่คน กลาง flash เอ ดี flash sup flash วัดวัดดีนะบนไม่กดแฟดด้วย ผมเจอป่าเอทอกว่ะเอทอกนี่ถ้าใครไปดูในเว็บ insert มา คือเขาได้ตายจากเราไปแล้วนะครับ Zac ตอนนี้นี่อัตราการแบนน่าเป็นห่วงมากครับ มา insert ขึ้นมา เห็นไหมจากที่เห็นคือแบบอัตราการแบนนี่คืออะไร คือโดนแบนทุกเกมอะครับ ไม่งั้นมันจะไม่เกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ขนาดนี้ เป็นอัตราการแบนที่ไม่เคยพบเคยเจอมาก่อน เอ้ยเลนบนผมมาว่ะสงสัยเสีย ignite นั่นไง How to Pantheon ครับ ต้องเอา ignite มา เอาตีไว้ลงเลนอะไรอย่างงี้ แทน teleport เลนล่างเลนล่าง เอาจับภาพไม่ทัน โอ้โห ตายคู่เลย ไม่ใช่สิเลนกลางเนี่ยที่ตายตัวนี้แหละ โดดไปไหน skill ไม่โดนสักอัน skill ไม่โดนสักอัน ไม่โดนสักแอะ Pantheon กำลังมาครับ นั่งไงต่อ Pantheon <laughs> กลับไหม รักก็มาหนามันรอดได้ไงวะนะ ไป โอ้กลับดีกว่า แก้เขินด้วยกันกดเหรียญ เราจะลองแข้งกลางอีกสักรอบนึงครับ ง้างมาครับ มาพอให้ดึงเข้ามาถึงหนืด ถึงหนืดเอาเอาต่างก็ต่างแฟด เอาเอาเอามาสหาตูเอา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  เอ้ยได้ว่ะโอ้น่าจะโดน skill สามตายครับเห็นบนร่างกายต้องการนะครับ ง้างมาแล้วคุณ ง้างมาแล้วคุณป้าบเขาให้ถึงหนืดมานี่เออ กดเหรียญด้วยไงความ โอ พี ของ Zac มาใหม่ๆนี่ไปอ่านคอมมงคอมเมนต์โอ้เอาเอาตีกลับมาเอาท่าหนึ่งกลับมาอะไรอย่างเงี้ยหมดแต่พอท่าผมว่าท่า Q นั่นแหละที่เป็นจุด โอ พี ของมันเวลาแบบเจอมันโนมีอะไรเงี้ยต่อยปุ๊บกดปั๊บดึงเข้ามาโอ้โหทำให้แบบเขาเสียจังหวะในการเดินเป็นหนึ่งฮิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลางดูเหมือนจะ combo กันครับให้ มาซาฮาดูดแล้วแพทริออนโดดเอาแล้ว มาซาฮาไม่ดูดก่อนล่ะเออดูดแพทริออนลง ป้าบ combo โอ้โห nice combo กดเหรียญเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนนะครับตัดวอร์ดสิตัดจะได้เดินไปได้อ่าเขาเข้าแล้วนั่นเขาเข้าแล้วนั่น เขาเข้าแล้วนั่น หืมง้างมา กระโดดทับสองคนไปแบบนี้ กระโดดทับสองคนแฝดว่ะคุณ มันแฝดอะเฮ้ยยังไง สักตัวไหม อือเฮ้ยดูดสวยงาม โดดทับป้าบโอ้ Final Spark แลกกันไป เข้าเลยบนเข้าเลยเพื่อน เข้าเลยเพื่อนเลดเบาดึงกลับมาเอาเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมหืมเกิดอะไรขึ้น มันเน็กเทคอัลโตเมตัมหลุดจากเลดเบลผมได้เหรอ How แล้วนั่นยังไงไม่จบ มาแล้วเพื่อน เย็ดเค โอ้โห เรียกได้ว่า เขาเรียกว่ายังไงครับ เพดอนลง <laughs> Double kill ที่ผมโดดแบบโดดมารับทันท่วงทีท่วงท่วงทันทันเวลา ไปครับ รักนี่แหละแฟดดูด ยังไงมีใครมีแฟดกดโยมู stun สักหนึ่งคน โอ้โหแฟด กับเพื่อน ไม่จบใช่ไหมได้ไม่จบใช่ไหม ได้เลดเบาดูดกลับมาเอ้า ดูดเลยไปป่ะคุณ เออเพดอนก็มาถอนไม่ใช่เพดอนครับนอติลุส Zac นี่ที่เวลาเราเล่นบ่อยๆแล้วแบบเดินไปตายป่ะอันนี้ผมเล่นไปหรือยังวะอันนั้นมันก็แจกไงมันน่าจะเล่นไปแล้วมั้งคนมุกหมด สองพันสิบเจ็ด ครับ วัน วี วัน มาเล่นบนแฮชแท็กเอาธรรมทัมไปครับใครจะได้โอ้โหเพดอนมันเลือดน้อยอ่ะยิ่งเลือดน้อยยิ่งท่าหนึ่งแรงซาย่า ป้าบ มากับราคาเนี่ยรักกันใช่ไหม ผมไม่มี ulti ว่ะ ไม่มี ulti เพื่อน ไม่มี ulti เพื่อน เออ โอ้ต้องแฟดเฮ้ยแต่มีมี passive อย่านะมีคนต้องร่างกายต้องการครับเพดอนลง เพดอนลง เพดอนลง โอ้โห เออได้ด้วยเออ assist ผมล่ะ เออ assist ผมล่ะ ป้อมยิงกูด้วย กลายเป็น Self Division ด้วย assist ก็ไม่ได้ด้วย กดเหรียญอย่างน้อยก็มาแทงป้อมให้เพื่อน น่าจะมีคะแนน assist แทงป้อมนะ แค้นมาจากไอ้ตัวอะไรนะเลงก้าต้นคลิปไงที่มันบอกว่าเรื่องของกูกูจะปาดกูไม่ให้จบป่ะโอ้โห How to วัน วี ทู ครับเล่นบน How to วัน วี ทู แฟดเฮ้ยไปช่วยดีกว่า ไม่ทันละ ตัดสินใจช้าไปโทษโทษโทษเพื่อนเข้าดีครับ เข้าดีครับ เข้าดีครับรวบตึงกลับมาโอ้โห โอ้โห ซีซีอะไรจะขนาดนี้มีเอาตีจากนาตาลุดิเมื่อกี้อ่ะเลนกลางยังไง ยังไง มาแล้ว เอ้าโดดเลย เพเดออนสักตัว โอ้โดนขน ยแค่แฟดยก แฟดยกเหรอ อืมอืมมาตัวนี้แหละมา ไม่มีเซลล์ไม่มีเซลล์ no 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 โอ้โหฮิว thank you thank you thank you มาแล้วโดดทับอีกรอบไม่มีเซลล์แต่ก็จะเข้าต่อดีเพื่อนเพื่อน เพื่อนมันโดดเข้ามาแล้ว อะ อะซายาโอ้โหกลับเลยแบบนี้ กลับเลยครับปล่อยเพื่อนตายเลยครับเพดอนเพดอน why you walk like that อืม อืม what what มาช่วยเราตีลิฟเฮโร่หน่อยอยากได้ตังค์ร้อยหนึ่งจริงลิฟเฮโร่น่าจะให้สักสองร้อยห้าสิบนะเยอะไหมไหมโหมีลูกมอสหานี่โคตรสบาย ใครเปิดมาเนี่ย อืมได้แล้ว ฆ่ามันเลยเพื่อน ป้าบเขาให้เรียบร้อย ได้อีกตัวได้อีกตัว ได้อีกตัวเด้งออกมาไม่ให้อืมเรียกได้ว่าบวบหายบวบหายกดเหรียญด้วยระหว่างนี้เราก็มาตีมังกรครับไม่มีสมัยนั้นน่ะแต่น่าจะได้อยู่เล่นบนครับไม่จบครับ โอ้โห ตัวนี้มันโดนลุมตลอดเวลาเลยเว้ย สามหนึ่งสี่หนึ่งอ่ะอ๋อแฟนสปาร์คไม่โดนด้วย ยีเคอย่าบอกว่ารอด โอ้โห ดันลึกคนเดียวเลยเหรอจ๊ะ ดันลึกคนเดียวเลยเหรอจ๊ะต่อยโดนด้วยค่ะจ้ะ เอาตีกลับมาด้วยจ้ะเอาชิบหายกดกดกดช้าไปอีกแล้วจ้ะ มาจ้ะลุมจ้ะเดฟชาร์จอีกทีโดดทับอีกทีจะดึงไปไหนล่ะจ๊ะเพื่อนบอกว่าจะเอาบอลลอนมาชอครับได้ครับจัดไปครับเร็ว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 สายาให้ไวไอเทมยังไม่ได้กลับไปซื้อเลยเนี่ยได้แน่นอนเย่กลับบ้านกดเหรียญเฮ้ยเพื่อน ใจเย็นๆกันหน่อย ใจเย็นๆกันหน่อย ฉันมาแล้ว อือหือตัวนั้นแหละ กูแฟดมาทำไมเนี่ย กูแฟดมาทำไม มันต้องได้มันต้องได้ บึ้ม สักตัวต่อยไม่โดนใครเลยสายาก็ได้ เอา โอ้โหกลับ ยังจะไม่กลับ อื้อ อื้อ อื้อแดดแทง แดดแทง เอา ผมดูแล้วงงๆเนาะเกมนะ <laughs> ตันนั่นแหละ ป้าบเออ อ้าว what skill ดูงงๆเนาะ Zac ตัวนี้ดูแบบดูไม่ค่อยสมประกอบ อ้าวเดฟชาร์ดคารามิลคารามิล คารามิลคาราไม เฮ้ยกดโล่ให้ทันไหมอืมยังได้อยู่ครับ ยังได้อยู่ครับ โอ้ย โอ้ย ชิบหายแล้วครับ กูเอาตัวรอดก่อนครับ โอ้ย กลับไปเลยเพื่อน ฉันไม่รอดแล้วไปเลยไปเลยที่สุดแล้วมันคือแผนครับ ทำไมเวลาทำอะไรพลาดแล้วมันชอบมีอะไรเป็นข้ออ้าง จะมีเส้นบางๆระหว่างข้ออ้างกับแผนการ โอ้นี่คือตัวล่อใช่ไหมซอนย่าก็ไม่มีนะแล้วพิออนกระโดดลงมาปั้มยังไงเบิร์ดหนึ่งตัวตายไหมพึ่งพับพึ่งพับพึ่งพับ พึ่งพับพึ่งพับพึ่งพับ ได้ตัวไหมเนี่ยได้ทาริยาไม่ใช่ทาริยาซาย่าเอาตาย กลับไหม ฮือ โหเต็มรักเต็มรับ เต็มรับมาแฟด อย่าเคแฟดตาม ต่อดีครับต่อดีครับ <laughs> ผมแฟดทำไม โอ้โอ้โหโอ้ดูดูมันสับดูมันสับไหนบอกว่ามันตัว อาร์ ไอ พี ไง ไหนบอกมันตัว อาร์ ไอ พี ไง อาร์ ไอ พี ไป อืม มา อาร์ ไอ พี ไป มาไม่ต้องไปไหนหรอกอืม หนึ่งตัว สโลตาย คาเมลไม่กลับก็ inhib แตกครับเรียบร้อยครับ inhib แตกสอง inhib แล้วกันเราค่อย Baron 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 ครับ please เนี่ยแหละเอา Baron แล้วก็ไป end ครับใจเย็นเพื่อนขอซื้อของได้หรือเปล่าล่ะอ๋อแบบจบดีๆได้ไหมคนเราอ่ะจบดีได้ไหมอันนี้คืออะไรเอออย่างนี้ก็ได้เนาะ รอรอกำลังเดินทางเพื่อนรอแป๊บหนึ่งแวะบูกัน เฮ้ยบอกให้รอไงเออคนเขาแวะบูอยู่ ไม่ล่ำไม่รอกัน มา มา มาเลดเบลกลับมาอยู่ไหน เกิดมาใหม่อือตายไปเอท็อกบอกแล้วมัน อาร์ ไอ พี ครับขึ้นป้ายสีดำเรียบร้อยครับกับ Zac ที่ตาแบนร้อยกว่าเปอร์เซ็นต์แล้วก็เอท็อกที่ อาร์ ไอ พี จริงๆมีตัวอื่นเป็นที่เป็นถมดำอีกนะ insert มา นั่นแหละครับตัวที่ จะคาดการณ์ว่าน่าจะเป็น rework เร็วๆนี้เรามาดูกันว่าเขาจะโหวตให้ใครเขาจะโหวตให้ใครผมโหวตให้มอสฮาแล้วกันครับเอาเป็น จี จี มีใครโหวตให้เราไหมหนึ่งคนสองคนอีกคนนึงคนนึงอีกคนนึงไม่แล้วเมื่อไหร่แต้มผมมันจะ up ว่าเอ้ยได้ S ด้วยรอบนะคือเมื่อไหร่ระบบเลเวล Honor นี่มัน up ยังไงวะต้องโหวตสามคนเลยเหรอ โอ้ยเกมมาแล้วกดแป๊บ